สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำค่ะ คำควบกล้ำนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองประเภท คือคำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าคำควบกล้ำแท้คืออะไร คำควบกล้ำไม่แท้คืออะไรค่ะ หนึ่ง พยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวน ออกเสียงควบกล้ำ ตำราเดิมเรียกว่าคำควบแท้ ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ เวลาอ่านนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ กราบพระ ครุขระ ครอบครัว ตรากตรำ ปรับปรุง พร้อมเพรียง กลมเกลียว เป่าครุย คลาดแคล้ว ปลอดโปร่ง ผลีผลาม พลาดพลั้ง กว้างขวาง กวัดแกว่ง ขวักไขว่ ขวัญขวาย ควายขวิด เคว้งคว้าง สังเกตไหมคะว่าเวลาเราอ่าน เราจะออกเสียงยังไง ออกเสียงพยัญชนะสองตัวนั่นเองค่ะ กราบ เราจะออกกรอาบกราบ พระพรอะ พระค่ะ ครุคละ ครอบ เห็นไหมคะ คอรอ เราจะออกครอบ ครัว นั่นเองค่ะ สอง พยัญชนะตัวหน้า เป็น ซอโซ่ สอสลา สอเสือ พยัญชนะตัวหลัง เป็นรอเรือ เช่น เสร็จ อ่านว่าเสร็จ และพยัญชนะตัวหน้า เป็นจอจาน พยัญชนะตัวหลัง เป็นรอเรือ ในคำว่าจริง มีเพียงคำเดียวเท่านั้นนะคะ ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า ตำราเดิมเรียกว่า คำควบไม่แท้ ดังนั้นคำควบไม่แท้ เขาจะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวหลังนะคะ จำไว้เลย เขาจะออกแค่ตัวหน้า ซอโซ่ สอสลา สอเสือค่ะ มาอ่านคำกันเลยค่ะ จริงไซ ปลาใส ปลานะคะ ปลาคำนี้ที่ครูขีดเส้นเพราะว่าอะไร ปลาคำนี้เป็นอักษรควบกล้ำแท้นะคะ ส่วนคำว่าใสเป็นยังไงไม่ออกรอเรือเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นควบกล้ำไม่แท้ค่ะ เศรษฐี เศรษฐกิจ อาสม โศกเศร้า สายสร้อย เสแสร้ง ซ่อมเสริมค่ะ สาม พยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ออกเสียงทอรอเป็นซอ เช่น ทราย อ่านว่าทราย ยกเว้นคำบางคำ ออกเสียงคำควบกล้ำ เช่น จันทรา แทรกเตอร์ สังเกตนะคะว่าสองคำนี้จะเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ เรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เวลาอ่านอ่านยังไงกันคะ รับทราบ ฉะเชิงเทรา หาดทรายเศร้า ปลาอินทรี ทรัพย์สิน พุทธามี สวดทรงไหน ซามไวยสม ทรุดโทรม แทรกต้นไทร มัดซีให้ ทรวงอกตรม ทอควบ รอระดม เปลี่ยนทอลอ เป็นเสียงซอ จบไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรารู้แล้วว่าอักษรคำควบกล้ำมีสองประเภท คือควบกล้ำแท้จะออกทั้งพยัญชนะตัวหน้าและตัวข้างหลัง ส่วนควบกล้ำไม่แท้จะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้าค่ะ ทีนี้แบบฝึกอ่านนะคะ ให้เราไปฝึกอ่านอยู่ในแบบฝึกหัดของ ดี แอล ที วี นะคะ อยู่สามหน้านะคะ ให้เราฝึกอ่าน จากนั้นในคาบต่อไป เรามาทบทวนอ่านพร้อมกันและทำแบบฝึกหัดค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ